กลาโหม กระทรวงการต่างประเทศรายงานคณะรัฐมนตรี เหตุสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาดีขึ้นย้ำรัฐบาลเดินหน้าคุย JBC 14 มิถุนายน ยืนยันไทยไม่รับเขตอำนาจศาลโลก นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรี นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม นายมริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรายงานต่อนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีว่าการแก้ไขปัญญาชายแดนไทย กัมพูชานับตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม ที่ผ่านมาได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องบางเรื่อง ไม่สามารถเปิดเผยได้ในทุกขั้นตอนของการเจรจา แต่รัฐบาลได้ยึดประโยชน์ และความปลอดภัยของประชาชน และประเทศเป็นหลักทั้งนี้ผลการดำเนินการของกระทรวงกลาโหม และกระทรวงการต่างประเทศ ในการเจรจา ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการให้พื้นที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานีกลับไปอยู่ในสภาพเดิมเหมือนเช่นเมื่อปี 2567 โดยรัฐบาลกัมพูชาได้ดำเนินการตามการเจรจาของรัฐบาลไทยเป็นที่เรียบร้อยโดยได้กลบคืนคูเลต แนวสนามเพลาะ คืนสู่สภาพเดิม และปรับกำลังกลับไปอยู่ในที่ตั้งเดิมตามข้อตกลง MOU 43 ทั้งนี้ รัฐบาลพร้อมร่วมประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทย กัมพูชา Joint Boundary Commission JBC ในวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายนนี้ นายจิรายุกล่าวต่อไปว่าพลเอกณัฐพลยืนยันว่าประเทศไทยยืนยันไม่รับเขตอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ หรือศาลโลกส่วนการแก้ไขปัญหาชายแดนได้เสนอให้ไม่มีการปิดด่านถาวร โดยเน้นหลักการเรื่องความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก โดยได้ลำดับความสำคัญเช่นการจำกัดคนเข้า ออกจำกัดเวลาปิดการปิดบางจุด หรือปิดตลอดแนวตามสถานการณ์ความเหมาะสม โดยมีเป้าหมายสำคัญให้ประชาชนได้รับความปลอดภัย